ผจญภัยต่อกับโคโยตี้วันนี้เรามาพบกับโคโยตี้ subspecies ที่มีชื่อวิทยาศาสตร์สุดเก๋นะครับโคโยตี้ตะวันออกเฉียงใต้ ในชื่อวิทยาศาสตร์คือ Canis latrans fruster ไอ้คำว่า fruster เนี่ยในภาษาละตินแปลว่าผู้หลอกลวงหรือผู้โกง ก็เรียกว่าก็โคโยตี้เนาะโดยจอมหลอกลวงนี้เนี่ยมีลักษณะปานกลางสำหรับโคโยตี้ทั่วไปมีความคล่องแคล่วสูง สีขนเนี่ยออกไปทางโทนน้ำตาลแดงหรือเหลืองอมน้ำตาล มากกว่าโคโยตี้ทุ่งราบทำให้กลมกลืนกับสภาพแวดล้อมที่เป็นป่าและทุ่งหญ้าทางตะวันออกเฉียงใต้ ที่อาศัยหลักก็คือตามชื่อนะครับตะวันออกเฉียงใต้ของอเมริกา พบได้ในรัฐต่างๆ เช่นมิสซูรี อาร์คันซอ โอคลาโฮมา แคนซัสตะวันออก และบางส่วนของเท็กซัสและลุยเซียนา พวกมันปรับตัวได้ดีในป่าผสม ป่าเปิด ทุ่งหญ้า พื้นที่เกษตรกรรม และแม้กระทั่งบริเวณใกล้เคียงชุมชน โคโยตี้ตะวันออกเฉียงใต้คือนักปรับตัวและนักฉวยโอกาสตัวยง ชื่อฟลัสเตอร์อาจจะมาจากความฉลาดเกมโกง ความสามารถในการหลบหลีกมนุษย์ และนักล่าอื่นๆ หรือความหลากหลายในการหาอาหาร พวกมันเนี่ยกินทุกอย่าง ตั้งแต่สัตว์ฟันแทะ กระต่าย นก แมลง ผลไม้ ไปจนถึงซากสัตว์ ที่น่าสนใจก็คือภูมิภาคนี้เป็นพื้นที่ที่โคโยตี้ได้ขยายถิ่นเข้ามา และอาจมีการผสมข้ามสายพันธุ์กันกับประชากรหมาป่าแดง red wolf ที่เคยมีอยู่ในพื้นที่ทำให้พันธุกรรมของโคโยตี้บางส่วนนั้นมีความซับซ้อน แต่อย่างไรก็ตามฟลัสเตอร์เนี่ยก็ยังคงถูกจัดเป็น subspecies ของโคโยตี้อยู่ดี สถานะปัจจุบันก็ least concern เหมือนเดิมนะครับ